안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงงานใหม่เลยของ sbs gayo deajun นะครับที่จะจัดขึ้นเป็นอีก 1 ปีแล้วนะครับในปี 2022 นี้ และในครั้งนี้ทาง sbs gayo เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผย line up ศิลปินที่จะเข้าร่วมงานครั้งนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ sbs gayo นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 24 ธันวาคมนะครับเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งของทางประเทศเกาหลี และในวันที่ 1 ธันวาคมเนี่ย sbs gayo เขาก็ได้เปิดตัวหรือว่าเปิดเผย line up ศิลปิน K-pop ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีศิลปินวงไหนกันบ้างที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เริ่มกันที่วงแรกเลยนั่นก็คือ NCT นะครับ NCT เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมดทั้ง NCT 127 แล้วก็ NCT Dream เลยจากที่แฟนๆ ของค่าย SM เนี่ยบ่นคิดถึงเด็กๆ จาก SM นะครับ ในงาน sbs gayo deajun เราจะได้เจอ NCT ทั้ง 127 แล้วก็ NCT Dream กันเลยในงานครั้งนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี Stray Kids นะครับที่จะเข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ตามมาด้วยอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปนะครับนั่นก็คือ ATEEZ นั่นเอง เสริมทัพความปังของบอยกรุ๊ปนะครับด้วยเด็กๆ N ไกหรือว่า ENHYPEN นะครับก็จะเข้าร่วมของทาง sbs gayo บอยกรุ๊ปเนี่ยมาวงปังๆ หลายวงเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น NCT 127 NCT Dream Stray Kids ATEEZ แล้วก็ ENHYPEN นะครับ แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งวงนั่นก็คือ T by T Tomorrow by Together นะครับ อีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปสุดปัง วงน้องชายของบังทันเนี่ยก็ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วยนะครับเหล่าแฟนๆ คนไหนเนี่ยที่ชื่นชอบบอยกรุ๊ปนะครับ มารอดูกันได้เลยที่งานครั้งนี้คือมีแต่วงปังๆ ทั้งนั้นเลย มากันต่อนะครับในฝั่งของเกิร์ลกรุ๊ปบ้างนะครับเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยเข้าร่วมครั้งนี้หลายวงกันเลยทีเดียว และมีแต่วงเจเนเรชันที่ 4 ทั้งนั้นเลยนะครับ เด็กๆเจนใหม่เนี่ยคือมาแรงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเจน 4 ในช่วงต้นๆนะครับหรือว่าเจน 4 ในช่วงล่าสุดนี้เนี่ยเข้าร่วมงานครั้งนี้กันแบบแทบทั้งหมดทุกวงเลย ไม่ว่าจะเป็น G Idol นะครับก็เข้าร่วมงานประกาศรางวัลครั้งนี้ มารอลุ้นกันดีกว่านะครับในตอนนี้ Idol ก็คือกระแสเนี่ยมีแต่คนพูดถึงกับรางวัลแดซังนะครับ Idol มาแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งวงนั่นก็คือ ITZY นั่นเองนะครับหลังจากที่เพิ่ง comeback ไปกับเชเชียนะครับ G Idol กับ ITZY เนี่ยมาแล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งวงนั่นก็คือ aespa นั่นเองนะครับ aespa จาก SM Entertainment ในงานครั้งนี้เนี่ยมาทั้งบอยกรุ๊ปแล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปกันเลยนะครับ aespa ของเรานั้นก็เดินทางจากกวางยามารอดูความปังของ aespa แล้วก็ครั้งนี้กันด้วยนะครับ aespa มาแล้วก็ยังมีวง Gen 4 เพิ่มเติมมาด้วยนะครับนั่นก็คือ IVE นั่นเอง วงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปังนะครับที่คว้ารางวัลแดซังมาได้ แล้วก็กวาดรางวัลอื่นๆมาได้อีกเพียบเลยนะครับ IVE เนี่ยเข้าร่วมงานนี้ด้วยนะครับทุกคน ตามมาด้วย LE SSERAFIM นะครับคนส่งกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM กันเยอะๆนะครับ อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับนั่นก็คือ NMIXX นั่นเองสาวๆ NMIXX ของเรานั้นเนี่ยได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลครั้งนี้ด้วยนะครับมารอดูโชว์สุดปังของ NMIXX กันนะครับทุกคนอีกหนึ่งวงสุดท้ายนะครับสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปนั่นก็คือ New Jeans เด็กน้อยพลังนมผงของเราเนี่ยเข้าร่วมงานนี้ด้วยมาส่งกำลังใจให้กับ New Jeans SBS gayo กันนะครับทุกคนและทั้งหมดนี้นะครับก็คือศิลปินที่จะเข้าร่วมงานแล้วก็กำลังจะมีการแสดงนะครับในงานครั้งนี้กับ sbs gayo deajun 2022 นั่นเองมาทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่านะครับศิลปินที่จะเข้าร่วมในงานครั้งนี้นะครับมันก็มี NCT Dream NCT 127 นะครับ ATEEZ Tomorrow by Together Stray Kids ENHYPEN แล้วก็มี (G)I-DLE ITZY NMIXX aespa IVE LE SSERAFIM แล้วก็ New Jeans นั่นเองนะครับสำหรับงานครั้งนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นนะครับในวันที่ 24 ธันวาคม เวลาประมาณทุ่มครึ่งของทางประเทศเกาหลีนะครับแถมในงานครั้งนี้เนี่ยยังมีพิธีกรหรือว่า MC ดำเนินรายการสุดพิเศษนะครับนั่นก็คือคีจาก SHINee ชาอึนอูจาก Astro นะครับแล้วก็ยังมีอันยูจินจากวง IVE ด้วยนะครับงานครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงจะสนุกมากแค่ไหนและโชว์ของแต่ละวงนั้นจะเป็นยังไงมารอติดตามกันได้เลยครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาอัปเดตเรื่องราวของงานวันนี้ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง